สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ในวันนี้ก็จะมาเฉลยคำตอบของคำถามที่มีอยู่ว่าข้อใดคือรูปแบบการจัดการศึกษาตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา แปด แห่งพระราชบัญญัติการอาชีวศึกษา พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับคำถามในข้อนี้นะครับก็จะถามโดยเจาะจงเลยว่าในพระราชบัญญัติการอาชีวศึกษานั้นมีรูปแบบการจัดการศึกษาทั้งหมดกี่รูปแบบนะครับ ฉะนั้นท่านต้องเคยอ่านพระราชบัญญัติฉบับนี้มาก่อนนะครับ หรือบางท่านอาจจะไปอ่านสรุป อ่านชีต อ่านจากแหล่งข้อมูลอื่นๆที่ไม่ใช่พระราชบัญญัติโดยตรงก็ได้นะครับ ซึ่งก็ถือว่าเอามาตอบคำถามได้เช่นเดียวกันนะครับ มีตัวเลือกตอบอยู่ทั้งหมด ห้า ตัวเลือกที่เอามาให้ตอบนะครับกอไก่การศึกษาตลอดชีวิต ขอไข่การศึกษาด้วยตนเอง คอควายการศึกษาตามอัธยาศัย งองูการศึกษาระบบทวิภาคี จอจานการเรียนรู้ตามสภาพจริง ทั้ง ห้า ตัวเลือกตอบนี้นะครับ มีเพียงคำตอบเดียวเท่านั้นที่ถูก นั่นก็คือ ข้ององูครับ การศึกษาระบบทวิภาคี ทำไมถึงตอบงองูนะครับ เพราะว่าในมาตรา แปด ของพรบการอาชีวศึกษานั้นกำหนดรูปแบบออกเป็น สาม รูปแบบ หนึ่ง การศึกษาในระบบ สอง การศึกษานอกระบบ และ สาม การศึกษาระบบทวิภาคีนะครับ ซึ่งจะมีความใกล้เคียงกับพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติกำหนดรูปแบบไว้ สาม รูปแบบเช่นเดียวกันนะครับ จะแตกต่างกันตรงข้อ สาม นะครับ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติจะเป็นรูปแบบการศึกษาตามอัธยาศัย แต่พรบการอาชีวศึกษาจะเป็นการศึกษาระบบทวิภาคีนะครับ งั้นข้อนี้ก็เป็นความยากระดับปานกลางแล้วกันนะ ถ้าใครอยู่ในสายอาชีวะก็จะเข้าใจเป็นอย่างดี แต่ถ้าท่านใดที่ข้ามฟากจากสายสปทหรือครูกทมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่จะมาสอบครูผู้ช่วยอาชีวศึกษารอบทั่วไป ก็จะต้องทำความเข้าใจตามนี้นะครับ ส่วนการศึกษาตลอดชีวิต การศึกษาด้วยตนเอง การเรียนรู้ตามสภาพจริง อันนี้จะเป็นหลักการโดยรวมนะครับ ที่มักจะเขียนไว้เพื่อ ให้เราเข้าใจว่ามันเกิดจากการรวมหลักการย่อยๆนะครับมาเป็นชื่อหลักการนะครับโดยเฉพาะการศึกษาตลอดชีวิตเนี่ยนะครับ ก็จะต้องเป็นการศึกษาในระบบการศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัยหรือทวิภาคีอะไรก็แล้วแต่นะครับนะ ฉะนั้นข้อนี้นะครับยืนยันคำตอบว่าเป็นงองูครับการศึกษาระบบทวิภาคี นะครับ ถ้าท่านใดยังไม่เชื่อก็สามารถไปอ่านที่พระราชบัญญัติการอาชีวศึกษาพศสองห้าห้าหนึ่ง ในมาตราแปดได้นะครับจะได้ทราบด้วยตาของตนเองนะครับ และเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับตัวท่านด้วยนะครับหากท่านใดคิดว่าเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้ว นะครับก็แสดงว่าเราคิดเหมือนกันนะครับ เจอกันในคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ